อ่านะครับวันนี้มาดูว่าเราได้พระอะไรบ้างนะครับ นี่ข้างหน้าเลย องค์แรก ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ นี่สวยงามมากนะฮะองค์นี้จะเป็นบล็อกพระศกจุดนะครับ อ่านี่พระศกจุด จมูกจมูกสวยงามนะครับ ข้างๆแขนก็จะมีสองขีดนะครับนี่ นี่พระศกจุดเนาะ นะครับสวยงาม อ่ะ องค์ต่อไป อันนี้ สมเด็จโตนะครับ ออกวัดบางขุนพรหมนะ อ่าอันนี้ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบล็อกวงเดือนเนาะ อ่าเนี่ยนะครับวงเดือนที่คอแล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างจะมีเส้นวิ่งหนึ่งเส้น อ่าอ่าเนี่ยนะครับ นี่ ถ้าเส้นนี้หนึ่งเส้นนะครับจะเป็นบล็อกวงเดือนนะครับ ถ้าเส้นสองเส้นจะเป็นบล็อกหูขีดนะ นะครับ เหรียญสมเด็จพุทธจันโตนะฮะ ต่อไปเหรียญหลวงปู่ไข่ นะครับรู้สึกจะได้มาสามเหรียญ นี่อันนี้จะเป็น เหรียญกลมกรรมการนะครับ สภาพหิ่งๆหน่อยเนาะ กรรมการสองเหรียญแล้วก็ เหรียญไข่หนึ่งเหรียญอ่านะครับ เหรียญไข่อันนี้น่าจะเป็นบล็อกอุขีดเนาะ อุขีดก็จะนิยม กว่าบล็อกธรรมดานิดนึงนะครับ แกะให้ดู อ่า นี่นี่ตรงอุนี่ขีด อ่าเนี่ยนะครับ นี่ชัดเลย อ่า เหรียญปู่ไข่ปีหนึ่งห้าเนาะ อันนี้หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ อ่าต่อไป อันนี้นางกวัก นางกวักอ่าเนื้อ เมฆพัดนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนี่ ยันหลวงปู่บุญอันนี้ดูง่ายนะครับ นะฮะแล้วก็ เมฆพัดต่ออันนี้หลวงปู่อี ปู่อีนะครับปิดตาหลวงปู่อีวัดสัตหีบดูสังเกตเลขหนึ่งจะเป็น อ่าตัวข้างหลังจะเป็นเลขหนึ่งนะครับหลวงปู่อี ดูช่อดูตะไบนะครับ หลวงปู่อีเนาะแล้วก็อีกองค์ จะเป็นหลวงปู่เกิดนะครับ หลวงปู่เกิดอ่าอยู่นี่ หลวงปู่เกิดข้างหลังก็จะกลับนี่นะครับ แต่อันนี้โอคลาสสิกมาก เลี่ยมเงินโบราณ อันนี้คนสมัยโบราณเขาเลี่ยมใช้จริงๆอะนะครับ ดูความคลาสสิก เงินเก่านี่ข้างหลังสึกหน่อยนะ ตรงตรงนี้นะฮะ ถ้ากลับหลังอย่างเงี้ยก็จะเป็นหลวงปู่เกิดนะครับ หลวงปู่เกิดวัดสะพานเนาะ อ่านะครับ ถ้าเป็นหลวงปู่อีก็จะอีกแบบหนึ่ง อ่านี่จะเป็นหลวงปู่อีเนาะนะครับสองสี่กว่าเนี่ยหลวงปู่อีมีตะไบตรงก้นนะครับ ข้างๆก็อาจจะมีรอยแต่งตะไบนะ ของเก๊เยอะนะครับ แล้วก็ยี่ห้าพุทธศตวรรษอีกองค์หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นบล็อกพระศกจุดเหมือนกัน สวยนะครับ อันนี้สวยอ่านะครับ แล้วก็ต่อไปอ่าอันนี้จะเป็นอ่าหลวงปู่ทวดนะครับ ปีสามเก้าเนาะ ปีสามเก้าบล็อกพศนะครับ นี่บล็อกพศให้ดูนี่นะครับ จะมีบล็อกสามจุดนะครับ บล็อกเงิน บล็อกทองคำ บล็อกพศอ่า นี่บล็อกพศนะ เป็นกระไหลเงินชุบนิกเกิลนะนะครับ อ่า แล้วก็ต่อไปหลวงพ่อเหลือ นี่หลวงพ่อเหลือวัดสร้อยทองรุ่นสองนะครับ อันนี้เดิมมาก อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเหลือรุ่นสองนะครับ มาดูหน้าตา สวยมาก นี่ตรงข้างๆก็มีเก็บตะไบนะครับ มีการแต่งขอบก้นอ่านะครับ สวยเดิมนะ หลวงพ่อเหลือวัดสร้อยทองนะครับ รุ่นสองนะอันนี้ สวยเดิมนะครับ จุ๊บอ่าต่อไปหลวงพ่อแดงหลวงพ่อแดงอันนี้จะเป็นแอร์จุดนะครับ หลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนะครับนี่บล็อกแอร์จุด หางกระรอกนะครับ นี่แอร์จุดหางกระรอกนิยมสุดนะครับ ดูตรงคอเหรียญเนาะ แล้วก็ตัวตัดนะครับหลวงพ่อแดงก็จะตัดประมาณนี้นะครับตัด หยาบๆนะครับ มีฉีกปลายนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะครับตัดหยาบๆอย่างเงี้ยนะครับหลวงพ่อแดง เป็นแทบทุกรุ่นนะ นะครับแล้วก็ต่อไป เต่าหลวงปู่หลิวอ่า นี่จับเต่ามาสองตัวนะครับวันนี้ รุ่นสบายใจ นะครับ รุ่นสบายใจเนี่ยเขาจะมีบล็อก อ่าบล็อกวงเดือนด้วยนะครับซึ่ง สององค์นี้จะเป็นบล็อกวงเดือนเนาะจะค่อนข้างหายากนะ นี่สวยเดิม จมูกเด้งๆเลยนะครับ รุ่นสบายใจ ดูตัวตัดเนี่ย ชัดเจนนะตัวตัดอย่างเงี้ยแล้วก็ หลักๆของของเต่าหลวงปู่หลิวนะครับต้องดูโค้ดนะโค้ดต้องคมชัด นะครับแล้วก็มีนี่มีวงเดือนเห็นไหมฮะ มีเส้นวงเดือน นี่ นี่อ่าชัดเลยนี่นะครับ นี่บล็อกวงเดือนนะครับ ตัวตัด อ่า สวยมาก นะฮะ มีสองเหรียญเนาะ อีกเหรียญอ่ะ อีกเหรียญก็เป็นบล็อกวงเดือนเหมือนกันนะนะครับ แกะมาให้ดูนี่ จมูกโด่งปี๊ด นิ้วมือติดชัดนะครับ ตัวตัดชัดเจน โค้ด ชัดเจนนะครับวงเดือน ชัดเจน นี่ วงเดือนชัดเจน อ่านะครับอันนี้เต่าสบายใจหลวงปู่หลิวรุ่น สบายใจนะครับบล็อกวงเดือนเนาะ ต่อไปอ่าหลวงพ่อแดงอีกเหรียญนะครับก็เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ อ่าโบสถ์ลั่นนะครับออกปีหนึ่งสองนะ บล็อกนี้จะเป็นบล็อกก้อนเมฆนะฮะ มันจะมีโบสถ์ลั่นแล้วก็วัวลานเนาะวัวลานจะออกปีหนึ่งสามนะครับ โบสถ์ลั่นจะออกปีหนึ่งสองเนาะ สังเกตดู อ่า เหรียญจะใกล้เคียงกันนะครับดูข้างล่างเนี้ยนะฮะ ตรงใต้ตัวหนังสือที่คำว่าหลวงพ่อแดงนะครับก็จะมีเส้นวิ่ง ชนขอบเลย อย่างเงี้ยก็จะเป็นอ่า โบสถ์ลั่นนะครับซึ่งสร้างในปีสองห้าหนึ่งสอง เหรียญรุ่นโบสถ์ลั่นเนี่ยก็จะมีหลายบล็อกด้วยกันเนาะ นะครับอย่างเช่นบล็อกไม้กอล์ฟหลุมกอล์ฟนะครับบล็อกเสาอากาศ ตาชั้นเดียวตาสองชั้นอันนี้จะเป็นบล็อกก้อนเมฆนะครับ นี่จะเป็นบล็อกก้อนเมฆ จะมี ขึ้นคลื่นอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยนะฮะ นี่อาจจะส่องยากนิดนึงนะครับ อ่านี่บล็อกก้อนเมฆเนาะ ดูคอเหรียญ นี่ดูตัวตัดนะครับนี่ตัวตัดพ่อแดง ก็จะตัดหยาบๆอย่างนี้นะ อ่าตัดเดียวกับเหรียญสระแอจุดเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ตัดพ่อแดง ต้องตัดอย่างนี้นะฮะ อืม อันนี้โบสถ์ลั่นนะครับ แล้วก็ มีเหรียญหลวงปู่ทวดอันนี้วัดเอี่ยมนะครับ วัด เอี่ยมปีศูนย์หกนะครับ นี่ตัวตัด ดูข้างหลัง นะครับ นี่ วัดเอี่ยมก็จะมีเลขหนึ่งแล้วก็ มีวงเดือนอยู่ นะครับ นี่สวยเดิม ตัวตัด นะครับ นี่วัดเอี่ยม แล้วก็ ปู่ทวดอีกองค์นะครับสองสี่อันนี้แจกกรรมการนะครับ สองสี่หน้ากรรมการนะ นี่ผิวหิ่งๆเลย ตัวตัดหนาปึ้งเลยนะฮะเหรียญจะหนาหน่อยนะครับรุ่นนี้ สองสี่กรรมการเนาะ นะครับโอ้ ผิวหิ่งมากนะครับ อ่าแล้วก็ มีเต่า แช่น้ำมนต์อ่า เต่าแช่น้ำมนต์หลวงปู่หลิว นะครับ แช่น้ำมนต์ อ่าแล้วก็ หลวงพ่อเกษมนะครับปีสามหกอ่า แล้วก็มีล้อแม็กหลวงพ่อเกษม ออกปีสามหก อ่าออกปีสามเจ็ดนะครับอันนี้อันนี้ล้อแม็กออกปีสามเจ็ดนะครับ มีต่อโค้ดนะด้านขวาอย่างเงี้ย อ่านะฮะ นี่ นะครับแล้วก็ มี ทองคำนี่จี้ นะครับแล้วก็มีแหวน มีแหวนนาค เป็นแหวนโบราณนะครับอันนี้อายุต้องมีห้าสิบหกสิบปีนะครับ เป็นแหวนเก่านะ เป็นนาคนะครับเป็น ทองเก่า นะครับ แล้วก็ มีพลอยอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ แล้วก็ หลวงปู่ศิลานะครับ เหรียญลายมือรับทรัพย์นี่ได้มาสองเหรียญ นะเนื้อทองแดงสีลุ้งพลายเงินนี่สวยมากนะครับ แกะให้ดูหนึ่งเหรียญ นี่ พายนี่สวยมากข้างหลังโห นะครับ ลุ้งๆเลยนะ เลขโค้ดหนึ่งแปด ห้าสี่ นะครับหนึ่งแปดห้าสี่ ก็ลองดูนะไม่ได้ใบ้หวยนะครับแต่ก็ ลองลุ้นดู เผื่อมีโชคนะครับ อ่าหลวงปู่ศิลาเนาะ โอเค นะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ